ในข้อความประโยคนี้ผมไม่เห็นด้วยนะกับคำที่บอกว่าผู้ฝึกสอนจะไม่ได้ทำหน้าที่สอนหรืออบรมเพื่อให้ความรู้ใหม่ คาวาไทยแลนด์ศูนย์รวมอุปกรณ์ไอทีแกดเจ็ตและหูฟังบลูทูธ บทความวันนี้ครับผู้ฝึกสอนกีฬาหรือว่าที่เราเรียกกันว่าโค้ชเนี่ยครับอาชีพเบื้องหน้าที่คอยหนุนหลังนักกีฬาโดยบทความนี้เขาบอกว่าผู้ฝึกสอนกีฬาหรือโค้ชเนี่ยหมายถึงผู้ที่ให้การส่งเสริมสนับสนุนให้บุคคลที่ใช้ความรู้และทักษะที่เขามีอยู่แล้วได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นผู้ฝึกสอนจะไม่ได้ทำหน้าที่สอนหรืออบรมเพื่อให้ความรู้ใหม่ในข้อความประโยคนี้ผมไม่เห็นด้วยนะกับคำที่บอกว่าผู้ฝึกสอนจะไม่ได้ทำหน้าที่สอนหรืออบรมเพื่อให้ความรู้ใหม่สำหรับผมนะครับตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าโค้ชเนี่ยยังไงก็จะต้องให้วิชาความรู้หรือว่าสอนอยู่ดีนั่นแหละครับแล้วก็นอกจากจะสอนแล้วก็ต้องคอยอัปเดตความรู้ใหม่ๆหรือว่าเพิ่มเติมอะไรที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะเป็นการยกระดับนักกีฬาที่เราดูแลอยู่ขึ้นมานะครับโดยผู้ฝึกสอนครับจะมองหาจุดเด่นข้อดีของนักกีฬาที่มีอยู่แล้วและให้ข้อเสนอในการปรับปรุงพัฒนาทักษะของตัวเองการฝึกสอนหรือการโคชชิ่งเป็นศาสตร์และศิลป์ในการที่จะนำทีมบรรลุจุดมุ่งหมายเดียวกันทั้งโค้ชและนักกีฬาจะต้องเรียนรู้ที่จะสัมพันธ์กันเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับรู้บทบาทหน้าที่ที่จะประสานความสัมพันธ์เราคงเห็นตัวอย่างมาเยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนเนี่ยนักกีฬากับโค้ชที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับก็อาจจะสร้างจุดร่วมในการบรรลุเป้าหมายไปด้วยกันได้ยากนะครับนักกีฬามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็อาจจะส่งผลทำให้ผลงานไม่ดีตามไปด้วยนะครับโดยในปัจจุบันครับโค้ชมีบทบาทหน้าที่หลายอย่างตั้งแต่การเป็นผู้ฝึกสอนผู้ประเมินผู้ให้คำปรึกษาผู้ให้ความสะดวกสบายผู้สาธิตผู้สนับสนุนผู้สร้างแรงจูงใจผู้จัดการผู้วางแผนซึ่งอยู่กับความถนัดโอกาสและสถานการณ์ต่างๆอันนี้ก็เห็นด้วยเลยนะครับเราคงเห็นโค้ชที่ดูแลนักกีฬาหลายคนก็เป็นเหมือนกับพี่เลี้ยงเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งผู้ปกครองในเวลาเดียวกันเลยนะครับและในทุกวงการกีฬาครับเราจะเห็นว่าโค้ชเนี่ยแม้จะไม่ใช่บุคคลที่เล่นกีฬาเก่งกว่านักกีฬาแต่เป็นอาชีพที่นักกีฬาทุกระดับนั้นต้องการครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักกีฬามืออาชีพและในระดับโลกโค้ชจะมีบทบาทและหน้าที่เป็นทั้งแหล่งความรู้ในการจัดกิจกรรมผู้ช่วยเตรียมทีมและช่วยเหลือนักกีฬาเป็นแม่แบบให้กับนักกีฬาและที่สำคัญก็คือเป็นแรงจูงใจเพื่อสร้างและคงไว้ซึ่งแรงจูงใจของนักกีฬาให้สามารถเล่นกีฬาได้อย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้นานขอบคุณที่ติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ